นิทานสั้น เรื่องดินแดนลึกลับในฝันของทอม คืนหนึ่งขณะที่ทอมเผลอหลับไป เขาพบว่าตัวเองยืนอยู่ในป่าลึกลับ แสงจันทร์ส่องอาบต้นไม้เป็นประกายระยิบระยับ และทอมก็ตระหนักว่าเขาอยู่เพียงลำพังในสถานที่อันน่าหลงใหลแห่งนี้ ทอมเริ่มสำรวจป่าและสะดุดกับดอกไม้ที่ส่องแสงระยิบระยับ ทุกครั้งที่เขาสัมผัสดอกไม้ มันปล่อยเสียงท่วงทำนองที่ไพเราะออกมาในอากาศ เขาเดินตามเสียงเข้าไปในป่าลึกด้วยความตื่นเต้น ขณะที่ทอมเดินทางต่อไปเขาก็พบลำธารที่ส่งเสียงพึมพำ ผืนน้ำกระซิบเรื่องเล่าแห่งภูมิปัญญาโบราณและขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ เขาทำความเข้าใจความลับของลำธารและเรียนรู้เกี่ยวกับกุญแจศักดิ์สิทธิ์ ในขณะที่เขาค้นหากุญแจ ทอมได้พบกับกระรอกแสนสนที่วิ่งเล่นอยู่บนต้นไม้ และเล่นตลกกับเขา เขามีความสุขและไล่ตามกระรอกโดยไม่รู้ว่ากำลังพาเขาเข้าใกล้จุดหมายมากขึ้น ที่ชายป่าทอมเห็นนกอินทรีตัวใหญ่บินผ่านท้องฟ้า นกอินทรีร่อนลงตรงหน้าเขา เชิญชวนให้เขาปีนขึ้นไปบนหลังของมัน ทอมทะยานขึ้นไปในอากาศด้วยความตื่นเต้น สัมผัสกับป่าจากมุมมองใหม่ทั้งหมด ขณะที่ทอมและนกอินทรีบินสูงเหนือผืนป่า เขาก็ตระหนักว่าถึงเวลาต้องบอกลาป่าแห่งความฝันแล้ว ทอมกล่าวคำอำลากับนกอินทรีและดินแดนอันน่าหลงใหล และทอมได้ตื่นขึ้นมาบนเตียงของเขาด้วยความสุข เขาบอกกับตัวเองว่าจะไม่มีวันลืมความฝันนี้เลย และนั่นคือเรื่องราวของทอมในคืนที่เต็มไปด้วยการผจญภัยในป่าที่พิศวง ขอบคุณทุกคนที่รับชม ขอให้ทุกคนได้รับความสนุกสนาน และสร้างสรรค์การผจญภัยของตัวเองเช่นเดียวกับทอม ถ้าคุณชอบเรื่องราวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นต่อไป